สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จำกันได้ไหมครับ ว่าในครั้งที่แล้วเราค้างโอวาทสามกันเอาไว้ ถ้าใครจำไม่ได้มาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยครับ โอวาทสามหมายถึง หลักสอนของพระพุทธเจ้าสามประการ โดยที่โอวาททั้งสามประการนี้ยังถือเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาอีกด้วย โดยรายละเอียดของโอวาททั้งสามมีดังนี้ โอวาทข้อหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของการไม่ทำความชั่ว ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราเรียนไปครั้งที่แล้ว ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา มีหลักธรรมที่สอดคล้องกับการไม่ทำความชั่ว นั่นคือหลักเบญจศีล หรือศีลห้า เราไปฟังเพลงศีลห้าในการทบทวนกันดีกว่าครับ ว่ามีหลักคำสอนอย่างไร ไปฟังกันเลย
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เอาล่ะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วสำหรับการทบทวนโอวาทข้อที่หนึ่งกัน ในวันนี้เราไปโอวาทข้อที่สองกันนะครับ ว่าเรื่องราวจะน่าสนใจเพียงใด โอวาทในข้อที่สองได้แก่เรื่องการทำความดี และก็เช่นเคยครับ เรื่องของการทำความดีก็มีหลักธรรมที่สนับสนุน ซึ่งนั่นก็คือหลักเบญจธรรม คำว่าเบญจธรรมหมายถึงธรรมะห้าประการหรือการทำความดีทั้งห้าอย่างนั่นเอง เพื่อให้คนไทยที่ยึดถือปฏิบัติหลักธรรมนี้เป็นคนดีและสมบูรณ์ โดยหลักเบญจธรรมจะมีทั้งหมดห้าประการ แต่จะมีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้ผ่านเรื่องราวทั้งห้าเรื่องราวนี้เลยครับ เรื่องราวที่หนึ่ง แม่ ของที่จะนำไปบริจาคเตรียมเรียบร้อยหรือยัง
เตรียมเสร็จแล้วจ้ะพ่อ เหลือแค่ยกขึ้นรถ เดี๋ยวพลอยช่วยแม่ถือถุงเล็กๆไปนะลูก
ได้ค่ะคุณแม่ แต่ว่าทำไมเราต้องเอาของไปบริจาคด้วยล่ะคะ หนูเห็นตั้งหลายอย่างยังใช้ได้อยู่เลย
พลอยจำข่าวเมื่อวานที่เราดูกันได้ไหมลูก
จำได้ค่ะ เมื่อวานที่คุณแม่ดูข่าวแล้วให้หนูจดเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ใช่ลูก แม่ให้หนูไว้โทรถามทางไปศูนย์บริจาคนะจ๊ะ เราจะได้สะดวกเวลานำของไปบริจาคไงจ๊ะ
แต่ว่าของหลายอย่างเรายังใช้ได้อยู่เลยนี่คะ
ของที่เราจะนำไปบริจาค เราไม่จำเป็นต้องเป็นของเก่าเสมอไปนะจ๊ะลูก ถึงแม้ว่าสิ่งของจะยังใหม่อยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ เราก็สามารถนำไปบริจาคได้ลูก เพราะในสังคมเรายังมีคนที่เดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลืออยู่ ถ้าเราสามารถช่วยผู้อื่น โดยที่การช่วยนั้นไม่ทำให้เราเดือดร้อน เราก็ควรจะช่วยคนอื่นด้วยนะลูก ทำให้เราได้บุญด้วยนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
ดีมากจ้า ถ้าอย่างนั้นมาช่วยกันยกของเร็ว จะได้รีบออกไปบริจาคของกัน
โอ้ช่างเป็นครอบครัวที่น่านับเป็นแบบอย่างเลยนะครับสำหรับครอบครัวพลอยที่นำของที่ไม่ใช้แล้วแต่สภาพยังดีอยู่มาบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งความดีที่ทำนี้ตรงกับหลักเบญจธรรมข้อแรกด้วยแหละครับที่ว่าด้วยเรื่องของความมีเมตตากรุณาหมายถึงความปรารถนาดีที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขและช่วยให้พ้นจากทุกข์นอกจากนั้นความมีเมตตากรุณายังถือเป็นหลักธรรมเครื่องค้ำจุนโลกให้สงบและร่มเย็นด้วยนะครับ เอาล่ะไปดูเรื่องราวต่อไปกันดีกว่าครับว่าจะตรงกับหลักธรรมข้อใดไปชมกันเลยครับ ขณะที่แม่กับพัดซื้อของอยู่ที่ตลาดก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมยกระเป๋าดิฉันไปค่ะ
ใบนี้หรือเปล่าครับกระเป๋าคุณ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรครับหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วแต่ว่าจะขอบคุณผมคนเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะมีชาวบ้านพลเมืองดีหลายคนเลยที่ช่วยกันวิ่งไล่จนผมอ้อมไปดักอีกทางหนึ่งเราจึงจับคนร้ายได้ ลองเช็คของดูนะครับว่าของข้างในครบหรือเปล่า
ขอนับก่อนนะคะคุณตำรวจ พอดีวันนี้นำเงินที่ร้านมาเข้าธนาคารด้วย ฮ่า ครบค่ะคุณตำรวจ
ว่าแต่เราเนี่ยไปชากระเป๋าคุณผู้หญิงเขาทำไม ไม่รู้หรือว่าการทำอย่างนี้มันผิดกฎหมาย เออรู้ครับ แต่ผมเดือดร้อนจริงๆ แล้วคิดว่าทำอย่างนี้แล้วคนอื่นจะไม่เดือดร้อนหรือไง ถ้านายได้กระเป๋าใบนี้ไปจริงๆ คนเดือดร้อนก็จะเป็นคุณผู้หญิงคนนี้ แล้วมันสมควรไหมล่ะ กว่าเขาจะทำมาหากินได้เงินมา เขาก็ยากลำบากเหมือนกัน จู่ๆนายจะมาขโมยเงินเข้าไป แล้วในกระเป๋ามีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ถ้ามีเอกสารสำคัญขึ้นมา คุณผู้หญิงเขาจะเดือดร้อนแค่ไหนฮะ ไปเลย ไปคุยกันต่อที่โรงพัก โอ้ คุณตำรวจคนนี้เป็นคนดีจริงๆเลยครับ เรื่องราวเมื่อสักครู่ก็ถือว่าสอดคล้องกับหลักเบญจธรรม น้องๆครับ เบญจธรรมข้อที่สองว่าด้วยเรื่องของการประกอบอาชีพสุจริตนะครับ การประกอบอาชีพสุจริต หมายถึงการใช้ความรู้ความสามารถเพื่อแสวงหารายได้ แต่การประกอบอาชีพเหล่านั้นต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและศีลธรรมของบ้านเมืองด้วยครับ ไปดูเรื่องราวที่สามกันต่อเลยครับ ว่าจะเกี่ยวกับเบญจธรรมข้อที่สามอย่างไร ไปชมกันเลยครับ หลังจินดาทำการบ้านเสร็จก็มีโอกาสได้นั่งดูโทรทัศน์กับคุณแม่
คุณแม่คะ เรยาคือใคร เขาเป็นใครเหรอคะ ทำไมเขาออกข่าวบ่อยจัง
เรยาเป็นแค่ชื่อตัวละครในละครนะลูก ก็เพราะมีคนออกมาต่อต้านละครเรื่องนี้นะลูก เพราะตัวเรยาในเรื่องแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ยังไงเหรอคะ
ก็ตัวละครเรยาในเรื่องเขามีคู่ครองอยู่แล้ว แต่ยังไปยุ่งกับคนรักของคนอื่นอีกยังไงล่ะลูก ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวตามมามากมาย เราไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะลูก ด้วยเหตุนี้จึงมีคนออกมาต่อต้านเยอะ เพราะเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมทางศาสนา และยังผิดหลักวัฒนธรรมไทยอีกด้วยนะลูก ละครเรื่องนี้ไม่เหมาะกับเด็กด้วย ลูกไม่ควรดูนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
แหมช่างสงสัยจังเลยนะครับจินดาเนี่ย แต่สิ่งที่จินดาสงสัยก็ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าเรื่องราวเมื่อสักครู่ตรงกับข้อที่สามของหลักเบญจธรรมด้วยนะครับ โดยหลักเบญจธรรมข้อที่สามกล่าวไว้ว่า รู้จักรักคู่ครองของตน หมายถึงเราต้องรู้สึกยินดีหรือพอใจในคู่ครองของตนเอง และต้องไม่ไปล่วงเกินคู่ครองผู้อื่นด้วยนะครับ ต่อไปเชิญพบกับเรื่องราวของหลักเบญจธรรมข้อที่สี่กันได้เลยครับ ที่ห้องเรียนครูการดา
นักเรียนคะ วันนี้ครูมีนิทานที่จะเปิดให้นักเรียนดู นั่นคือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ไปดูกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง ทุกวันทุกวัน เด็กเลี้ยงแกะคนนี้จะต้องต้อนฝูงแกะของตน ออกไปหากินหญ้าที่เนินเขาใกล้ชายป่าอยู่เสมอมา และเมื่อเขาได้นำฝูงแกะมาถึงที่หมายแล้ว ก็จะต้องนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้องให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า อยู่จนกว่าพวกแกะทั้งฝูงจะกินหญ้าเสร็จ ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ประจำวันที่แสนจะน่าเบื่อหน่ายอย่างที่สุดของเขา เมื่อทุกๆวัน จำจะต้องทำอย่างซ้ำซากจำเจและหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างนั้น เขาจึงรู้สึกเบื่อหน่ายและแสนที่จะเซ็งอย่างที่สุด เข้าวันหนึ่งจึงคิดหาเรื่องสนุกสนุกทำเล่น เพื่อให้คลายความเครียดและเกิดความสนุกสนานขึ้นมาเสียสักหน่อยถ้าจะดี และเมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว เขาจึงแกล้งร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง พร้อมทั้งวิ่งอย่างตระหนกตกใจเข้าไปในหมู่บ้าน ปากก็ร้องตะโกนโหวกเวกไปตลอดทางว่า ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะแล้วช่วยด้วยเจ้าค่ะ พวกชาวบ้านเมื่อได้ยินว่ามีหมาป่าออกมาอย่างนั้น จึงพากันวิ่งเข้ามาหมายจะช่วยพร้อมด้วยอาวุธต่างๆที่พอจะมีกัน แล้วพากันวิ่งมาถึงตรงที่พวกฝูงแกะอยู่นั้น ก็ไม่พบและเห็นว่ามีหมาป่าอยู่ที่ไหนเลยสักตัวเดียว เด็กเลี้ยงแกะแอบหัวเราะขึ้นในใจอย่างถูกใจเป็นที่สุดที่หลอกทุกคนได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ฮู้ ขำว่าคนโดนเด็กหลอกฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กเลี้ยงแกะยิ้มน่าระรื่น
พวกชาวบ้านเมื่อได้ฟังดังนั้นและเห็นเด็กเลี้ยงแกะทำท่าหัวเราะถูกใจอย่างที่สุดที่จะระงับด้วยอาการแบบนั้นเข้า ก็รู้ทันทีว่าพวกเขาได้โดนหลอกเสียแล้ว ต่างก็ให้เป็นโมโหกันอย่างมาก ด้วยเพราะจะต้องเสียเวลาทำงานของพวกเขาไปโดยเปล่าประโยชน์เหมือนไร้ค่าแบบน่าโมโหอย่างนั้น เด็กเลี้ยงแกะเมื่อหลอกใครๆได้สำเร็จก็ให้เป็นรู้สึกสนุกสนานเป็นอย่างมาก แล้วจากนั้นเขาก็ยังแกล้งหลอกแบบเดิมๆให้ชาวบ้านพากันวิ่งหน้าตื่นเข้ามาช่วยได้อีก สองถึงสาม ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีหมาป่าออกมาไล่จับกินแกะเข้าจริงๆคราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตาเหลือกหน้าซีดวิ่งร้องเสียงหลงเลยทีเดียว และได้เข้าไปขอร้องผู้คนเป็นการใหญ่ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าหมาป่ามากินแกะแล้วช่วยด้วยเจ้าข้า เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนคอแหบคอแห้งไปหมดแต่พวกชาวบ้านนั้นด้วยทุกคนก็ได้เคยโดนหลอกอย่างนี้มาแล้วหลายหนจึงไม่สนใจและเดินหนีกันไปหมดทุกคนเลยนั่นแหละก็จะมีใครเล่าที่จะเชื่อคนที่เคยและชอบโกหกพกลมอย่างนี้ และในที่สุด ฝูงแกะทั้งฝูงของเด็กเลี้ยงแกะผู้ชอบปดก็เลยจำต้องโดนหมาป่าเขมือบกินเป็นอาหารไปซะจนหมด ไม่มีเหลือเลยสักตัว เด็กเลี้ยงแกะเลยจำต้องมานั่งร้องไห้โอดครวญอย่างน่าสงสารอยู่ตรงข้างซากของฝูงแกะของตัวเอง และพูดทั้งน้ำตาว่า ไม่ควรเลยเพราะข้าไม่ดีเอง ขี้โกหกโป้ปดมดเท็จเพราะเห็นเป็นเรื่องสนุก กว่าจะรู้ว่ามันไม่ดี ฮือฮือฮือก็สายไปซะละ ฮือฮือ เขานั่งร้องไห้ขี้มูกโปกด้วยความเศร้าโศก อย่างที่เรียกว่าผิดครั้งนี้ เล่นเอาหัวเราะไม่ออกไปอีกนานเลยทีเดียวเลยล่ะ
นักเรียนคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มักหรือชอบพูดโป้ปดพูดเท็จ เมื่อถึงคราวพูดจริงก็ยากที่นะคะ ที่จะมีใครเชื่อ เห็นอย่างนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมนำแง่คิดในเรื่องนี้ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยแหละครับคุณครูน้องๆครับหลักเบญจธรรมข้อที่สี่ว่าด้วยเรื่องของการมีสัจจะในการพูดครับ การมีสัจจะก็หมายถึงการพูดแต่ความจริงและการพูดแต่ละครั้งนั้นก็ควรพูดแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นด้วยนะครับ ต่อไปเรามาติดตามเรื่องราวของหลักเบญจธรรมในข้อสุดท้ายกันนะครับ เรื่องราวที่บ้านของเพลิน
แม่คะ หนูดูโฆษณาอันนี้เราไม่เข้าใจเลยค่ะ
โฆษณาอะไรเหรอลูก
โฆษณาที่เขาบอกว่า สุราเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ หมายถึงดื่มเหล้าแล้วจะเสียชีวิตเหรอคะ หนูงง
ไม่ใช่หรอกจะเพลิน ที่เขาพูดแบบนี้ เพราะว่าสุราเนี่ย เมื่อใครดื่มแล้ว อาจทำให้คนนั้นขาดสติ และเมื่อคนเราขาดสติ ก็จะใช้ชีวิตกันอย่างประมาท ตรงนี้แหละจ้ะ ที่อาจเป็นสาเหตุให้คนเราเสียชีวิตได้ อย่างเช่นคนที่ดื่มเหล้าแล้วก็ขับรถ ทำให้ขาดสติ และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
น้องๆเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าหลักธรรมของพระพุทธศาสนาว่าด้วยหลักเบญจธรรมข้อที่ห้าเรื่องการมีสติสัมปชัญญะหมายถึงการไม่ประมาทระลึกถึงตนเองอยู่ตลอดเวลาว่าตนเองทำอะไรอยู่และหลีกเลี่ยงการเสพสิ่งมึนเมาด้วยนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราขาดสติครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าเรื่องราวเกี่ยวกับหลักเบญจธรรมเรามาสรุปกันสักนิดนะครับว่าการทำความดีเกี่ยวกับหลักเบญจธรรมอย่างไร การทำความดีนั้นเป็นโอวาทในข้อที่สองนะครับ ในพระพุทธศาสนาเรามีหลักธรรมที่สนับสนุนเรื่องของการทำความดีด้วยนะครับโดยหลักธรรมนั้นได้แก่หลักเบญจธรรมซึ่งเบญจธรรมหมายถึงธรรมะห้าประการหรือการทำความดีทั้งห้าอย่างเพื่อให้คนที่ยึดถือปฏิบัติหลักธรรมนี้เป็นคนดีที่สมบูรณ์ โดยหลักเบญจธรรมจะมีทั้งหมดห้าประการดังนี้ ข้อหนึ่งรู้จักมีความเมตตากรุณาหมายถึงความปรารถนาที่ให้ผู้อื่นมีความสุขหรือพ้นจากทุกข์ โดยที่หลักธรรมข้อนี้ถือเป็นหลักธรรมเครื่องค้ำจุนให้ทุกๆสังคมสงบสุขยิ่งขึ้นด้วยครับ ข้อสองประกอบอาชีพสุจริตหมายถึงการทำมาหากินแบบสุจริตไม่คดโกงใครและต้องเป็นการประกอบอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรม ข้อสามรู้จักรักคู่ครองของตนหมายถึงรู้สึกยินดีพอใจในคู่ครองของตนและไม่ล่วงเกินหรือแย่งคู่ครองผู้อื่น ข้อสี่ต้องเป็นคนมีสัจจะคือไม่พูดโกหกพูดแต่ความจริงและคำพูดนั้นก็ต้องพูดแต่สิ่งดีงามที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ข้อห้ามีสติสัมปชัญญะคือไม่ประมาทระลึกตนเองอยู่เสมอว่าตนกำลังทำอะไรอยู่และตักเตือนตนเองได้ ทั้งหมดนี้เรียกว่าหลักเบญจธรรมหลักธรรมที่สนับสนุนการทำความดีนะครับอย่าลืมกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ เอาล่ะครับก่อนจากกันเราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันดีกว่า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามเรื่องหลักการทำความดีเบญจธรรมให้ถูกต้องกันนะครับ หลักเบญจธรรมข้อที่สองกล่าวถึงเรื่องใด การประกอบอาชีพสุจริต บุคคลใดปฏิบัติตามหลักเบญจธรรมข้อที่หนึ่ง เบิ้มให้อาหารสุนัข ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกี่ยวกับหลักธรรมข้อใด ความมีเมตตากรุณา อาชีพใดถือเป็นอาชีพสุจริต แม่ค้าขายผลไม้ นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะให้ข้อคิดตรงกับหลักเบญจธรรมข้อใด
ความมีสัจจะ
มาดูเฉลยกันนะครับว่าที่ทำไปนั้นถูกต้องหรือเปล่า หลักเบญจธรรมข้อที่สองกล่าวถึงเรื่องใด หลักเบญจธรรมข้อที่สองกล่าวถึงเรื่องของการประกอบอาชีพสุจริต บุคคลใดปฏิบัติตามหลักเบญจธรรมข้อที่หนึ่ง บุคคลที่ปฏิบัติตามหลักเบญจธรรมข้อที่หนึ่งคือเบิ้มเพราะเบิ้มให้อาหารสุนัข ถือเป็นบุคคลที่มีความเมตตากรุณาในตนเอง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกี่ยวกับหลักธรรมข้อใดหลักธรรมที่เปรียบเสมือนเครื่องค้ำจุนให้โลกสงบร่มเย็นคือความมีเมตตากรุณา เพราะแสดงถึงการที่สังคมมีน้ำใจ อาชีพใดถือเป็นอาชีพสุจริตได้แก่ แม่ค้าขายผลไม้ เพราะเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะให้ข้อคิดตรงกับหลักเบญจธรรมข้อใด คำตอบก็คือ เรื่องความมีสัจจะเพราะถ้าเด็กเลี้ยงแกะมีสัจจะจะไม่พูดโกหก ชาวบ้านคงมาช่วยไล่หมาป่าที่มากินแกะให้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับความรู้ที่ได้ไปในวันนี้ อย่าลืมนำหลักเบญจธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะครับ ส่วนคราวหน้าเราจะมาเรียนรู้กับเรื่องราวโอวาทข้อที่สามกัน อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ